ม,ม,มีเรื่องผีมาเล่า EP 5ในวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ได้พบเจอกับตัวเองอีกเรื่องนะครับทุกท่านเคยได้ยินคำว่าตัวตายตัวแทนกันมาแล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือหากมีการตายเกิดขึ้นในสถานที่ใดที่หนึ่งนั้นก็จะทำให้สถานที่นั้นนั้นเป็นที่อยู่ของผู้ที่ตายไปแล้ว จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้ดวงวิญญาณต้องวนเวียนอยู่ที่เดิมแล้วไม่สามารถไปไหนได้หากดวงวิญญาณต้องการจะไปจากที่ตรงนี้ก็ต้องหาคนมาแทนที่ตนเองเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนในหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นั้นจะมีแม่น้ำสายหลักไหลผ่านท้ายหมู่บ้านแต่ก็มีตำนานยายแดงหญิงสาวผู้หนึ่งที่ได้มากระโดดน้ำตาย อยู่ที่แม่น้ำท้ายหมู่บ้านนี้หลังจากนั้นผมก็ได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่กล่าวขานถึงความเฮียนของผีใย,ยแดงอยู่เป็นประจำซึ่งเวลากลางคืนผมก็จะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เตือนเสมอว่าอย่าพากันไปเล่นแถวลำนา้าเพราะชาวบ้านหลายคนเจอผีใย,ยแดงอยู่บ่อยครั้งยิ่งเป็นช่วงฤดูน้ำหลาก จนเต็มแม่น้ํานั้นฤดูนี้ผู้ใหญ่จะไม่ให้มาใกล้แม่น้ําเลยเพราะเขาว่ากันว่าผีใาายแดงจะมาเอาไปอยู่ด้วยทําให้เด็กและคนในหมู่บ้านต่างหวาดกลัวผีใหญ่แดงเป็นอย่างมากเคยปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นอยู่หลายครั้ง ส่วนสาเหตุการฆ่าตัวตายในครั้งนี้ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดนักว่าเกิดจากอะไรที่ทำให้ยายแดงตัดสินใจทำเช่นนี้แต่จากการบอกเล่าของผู้ใหญ่ที่ผมได้ฟังมายายแดงพยายามกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอยู่หลายรอบไม่สำเร็จเพราะในคอแขวนพระอยู่นั่นเองแต่ครั้งสุดท้ายนั้นยายแดงได้ถอดสร้อยพระออก แล้วกระโดดลงน้ำอีกครั้งทำให้ยายแดงจมน้ำเสียชีวิตอย่างที่ตนตั้งใจหวายซึ่งผมก็ได้รับฟังเรื่องราวต่อกันมาจากคนเฒ่าคนแก่ตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอยู่มาวันหนึ่งในฤดูฝนที่มีน้ำหลากเต็มแม่น้ําพี่สาวข้างบ้านของผมอยู่ดีๆก็กรีดร้องขึ้นมา แล้วพูดคำว่ากูจะเอามันไปกูจะเอามันไปแล้วก็วิ่งไปที่แม่น้ำท้ายหมู่บ้านพวกผู้ชายหนุ่มๆและลุงของผมก็ได้วิ่งตามไปคืนนั้นมีฝนตกลงมาพล่ำพมไม่หนักเท่าใดนะักแต่ก็ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศอึมครึมเป็นอย่างมากพี่สาวข้างบ้านพยายามวิ่งลงไปในน้ำ พวกผู้ชายและลุงๆในหมู่บ้านได้พากันไปดึงตัวกลับขึ้นมาฝ่ายผู้หญิงก็ได้กลีดล้องพลางร้องไห้ออกมาด้วยพูดแต่เพียงว่ากูจะเอามันไปอยู่ด้วยเมื่อพากันดึงตัวขึ้นมาจากน้ำทีไรพี่สาวคนนี้ก็จะสะบัดจนหลุดแล้วพยายามวิ่งลงไปในแม่น้ำให้ได้จนต้องใช้กำลังผู้ชายหลายคน แล้วพาตัวกลับมาที่บ้านตอนนั้นผมได้ออกไปยืนดูเพราะตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยได้ยินแต่ยายพูดว่ามันถูกผีเข้ามันถูกผีเข้าแล้วก็พากันไปที่บ้านของพี่สาวคนนี้พอผมไปถึงนั้นพี่สาวข้างบ้านก็โดนเอาผ้าเขามามัดมือมัดเท้าเอาไว้เพื่อไม่ให้วิ่งไปในน้ำอีก หน้าที่ผมได้เห็นตอนนั้นดวงตาของเขาแข็งทื่อมองทุกคนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยดวงตาที่ขวางใส่ไปหมดแล้วใบหน้าก็คล้ำเป็นอย่างมากเนื้อตัวก็เปลือเปลืปล่นโคลนจากดินทางผู้ใหญ่ก็ได้เชิญหมอธรรมที่มีคาถาอาคมประจำหมู่บ้านมาพอหมอธรรมมาถึงผมเห็นหมอท่านก็หยิบมีดอาคมขึ้นมา พร้อมกับม้วนได้สีขาวซึ่งคงเป็นสายสินนั่นเองหมอทำได้เอาสายสินผูกกับมีดอาคมแล้วเอาไปวนรอบหน้าผากของพี่สาวข้างบ้านทําให้เขากรีดร้องออกมาเหมือนคนโมโหอย่างสุดขีดแล้วก็พูดว่าปล่อยกูพวกมึงปล่อยกูไม่งั้นกูจะเอาพวกมึงตายกันเสียให้หมด หมอทมจึงได้หยิบขันน้ำขึ้นมาจุดเทียนแล้วท่องคาถาบางอย่างหยดน้ําตาเทียนลงไปในน้ำพอท่องคาถาเสร็จแล้วจึงได้หักกิ่งไม้กิ่งหนึ่งมาแล้วเอาจุ่มลงไปในขันแล้วเอาน้ำนั้นไปสปัดใส่ตัวพี่สาวข้างบ้านทำให้แกร้องออกมาเหมือนคนเจ็บปวด ทรมานเป็นอย่างมากหมอธรรมเดินไปเอามือจับตรงศีรษะของหญิงสาวแล้วก็ถามว่ามึงเป็นใครต้องการอะไรพี่สาวได้หัวเราะขึ้นมาด้วยเสียงอันดังแต่แหบไม่เหมือนกับเสียงพี่สาวปกปติเลยแล้วก็มองหมอธรรมด้วยสายตาที่เย็นเฉียบแล้วก็พูดว่ากูจะเอามันไปอยู่กับกู หมอธรรมจึงเอาน้ำในขันมาสะบัดใส่แล้วพูดว่ามึงจะออกหรือไม่ออกออกไปซะพี่สาวข้างบ้านได้แต่ร้องไห้แล้วบอกว่าอย่าทำกูอย่าทำกูำกแล้วหมอธรรมก็ได้บริกรรมคาถาอีกรอบแล้วไปเป่าใส่ตรงศีรษะของพี่สาวข้างบ้านทำให้พี่สาวดิ้นทุรนทุลาย แล้วร้องออกมาเหมือนคนเจ็บปวดเป็นอย่างมากแล้วหมอธรรมท่านก็เอามีดหมอมาวางทาบใส่บนศีรษะของพี่สาวจนพี่สาวร้องขึ้นมาอีกครั้งสักพักเสียงก็เงียบไปร่างของพี่สาวดูอิดโรยเป็นอย่างมากแต่สีหน้ากับท่าทางนั้นก็กลับมาเป็นปกติแล้วหมอธรรมเอาน้ำในขันมาให้พี่สาวดืม่ม พี่สาวก็ได้ดื่มลงไปแล้วก็เหมือนกับว่าผีตนนั้นได้ออกไปจากล่างแล้วซึ่งในตอนนั้นผมรู้สึกบอกไม่ถูกเป็นอย่างมากเพราะเคยได้ยินแต่คนพูดกันว่าผีมาเอาผีเข้าสิงแต่ไม่เคยเห็นเองกับตาแบบนี้เลยเหตุการณ์นี้ก็ได้เกิดขึ้นมานานแล้วแต่ผมก็ยังจดจำได้ดี เพราะเป็นประสบการณ์ที่ฝังความรู้สึกของผมเป็นอย่างมากสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ได้รับฟังมีใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้เหมือนผมบ้างครับลองคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังกันหน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ